ไปเข้าเส้นชัยที่แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกครับติดตามบรรยากาศสดๆได้จากคุณนิทัศน์เพชรผสมกูลครับรายงานมาจากบ้านรักไทยจังหวัดพิษณุโลกครับเชิญครับคุณนิทัศน์ครับ
ครับคุณพงษ์พิสิทธิ์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านรักไทยครับอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกจุดที่ผมยืนอยู่นี้ครับเป็นจุดชมวิวซึ่งห่างจากเส้นชัยในศึกทัวร์ออฟไทยแลนด์อยู่ประมาณ 1.8 กิโลเมตรครับ บ้านรักไทยตั้งอยู่ในตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับท่ามกลางหุบเขาและธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีโฮมสเตย์ที่พักและพื้นที่กางเต็นท์อยู่หลายแห่งครับ หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของบ้านรักไทยอยู่ที่ต้นลิ้นจี่ป่ารูปหัวใจในบ้านสวนชมวิวครับ ที่สามารถชมวิวภูเขาได้แบบ 360 องศา ซึ่งแม้ว่าในตอนนี้อากาศเมืองไทยจะอยู่ในช่วงหน้าร้อนครับแต่อากาศที่บ้านรักไทยถือว่าเย็นสบายมีลมพัดตลอดทั้งปี และยังเป็นสถานที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติครับผ่านการถ่ายทอดสดจักรยานทัวร์ออฟไทยแลนด์ให้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนั่นเอง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกิดใหม่ ซึ่ง ธรรมชาติที่เนี่ยค่อนข้างจะยังสมบูรณ์อยู่ ครับผมไม่ว่าจะเป็นภูเขา น้ำตก ทุกอย่างนี่ธรรมชาติมากครับ ส่วนใหญ่ที่นี่มันจะมี บ้านมุงครับผมแล้วก็บนเขารักไทยที่มีจุดชมวิวที่สวยอย่างนี้ครับที่เห็นอยู่ด้านหลัง ก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนที่บอกไปเป็นธรรมชาติครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากครับ มันกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้ดีครับผม ทำให้คนรู้จักที่นี่เยอะขึ้นครับ อย่างน้อยมันก็ช่วยโปรโมทที่นี่ให้มัน ดังกว่าเดิมได้ครับผมครับก็อยากจะให้ลองเชิญชวนว่า ลองมาเที่ยวดูครับ อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีที่เที่ยวมีหลายจุดจริง ๆ ครับ
บ้านรักไทยเหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวกับหน้าฝนครับเพื่อสัมผัสอากาศหนาวและมองเห็นวิวทะเลหมอก รวมทั้งยังเห็นพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิจิตรและพิษณุโลก สำหรับจักรยานทัวร์ออฟไทยแลนด์ stage ที่ 3 ครับปล่อยตัวจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยผ่านอำเภอกงไกรลาศแล้วขึ้นเขาในช่วง 10 กิโลเมตรสุดท้ายครับก่อนเข้าเส้นชัยที่โรงเรียนบ้านรักไทยร่มเกล้าอุปถัมภ์ระยะทางรวม 128.3 กิโลเมตร โดย stage นี้ชิงชัยเจ้าความเร็ว 2 จุด จุดที่ 1 เป็นของกีชียีจากทีมตรังกานูมาเลเซียครับ จุดที่ 2 ยังเป็นของกีชียีคนเดิมครับ และตุลธรโสสลามนักปั่นทีมชาติไทยได้อันดับที่ 2 ในจุดที่ 2 และล่าสุดในตอนนี้ครับมีกลุ่มนำนักปั่น 4 ชาติ 4 คนครับ นำโดยตุลธรจากไทยกีชียีจากมาเลเซียนักปั่นจากสิงคโปร์และนักปั่นจากฟิลิปปินส์ซึ่งถือว่าปั่นสนุกสูสีจริงๆครับในช่วงนี้ โดยไทย PBS จะถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์ทั้งทาง Facebook YouTube และแอปพลิเคชันวิภาครับรวมทั้งยังมีมัลติวิวให้คุณผู้ชมได้เลือกชมได้อย่างจุใจ ตอนนี้คุณผู้ชมครับสามารถชมสดๆผ่านทาง Facebook YouTube และแอปวิภาได้นะครับรวมทั้งยังมีมัลติวิวให้ชมนะครับ จบจากข่าวแล้วอย่าลืมให้กำลังใจทัพนักปั่นทีมชาติไทยคว้าชัยใน stage ที่ 3 ของศึกทัวร์ออฟไทยแลนด์คาดว่าจะเข้าเส้นชัยประมาณเที่ยงกว่าๆนั่นเองครับช่วงนี้กลับไปที่คุณพรหมพิสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณ